ค่ะ ก็มาต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการสอนประมวลผลนะคะ การทำแผนที่น้ำท่วมนะคะ โดยใช้โปรแกรม SNAP ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานะคะไปที่ Open นะคะ Product ค่ะ เพื่อนำนะคะ ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ Sentinel-1 นะคะ ที่เราได้ทำการโหลดมานะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เข้ามาเปิดในโปรแกรม SNAP ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเห็นว่านะคะเรานะคะใช้ภาพ S1A นะคะ วันที่นะคะ 4 ตุลานะคะ ปี 2024 ค่ะ จากนั้นนะคะก็กด Open เลยค่ะ ค่ะ เมื่อกด Open เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะกด drop down ข้างหน้านะคะ จากนั้นนะคะเลือกไปที่ band ค่ะ ก็จะเห็นนะคะ ว่า ข้อมูลนะคะก็ดูเยอะนะคะ มีทั้ง amplitude นะคะ แล้วก็ VV นะคะ แล้วก็ VH นะคะ ในการศึกษาครั้งนี้นะคะ เราก็จะใช้นะคะ amplitude นะคะ VV นะคะ จะเน้นในเรื่องของการดูน้ำท่วมค่ะ ให้เรานะคะกดคลิกขวานะคะ กด Open Image Window ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะรอสักครู่ค่ะ ค่ะ ก็จะปรากฏภาพนะคะที่เรานะคะได้ทำการดาวน์โหลดมานะคะ ในพื้นที่ศึกษานะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการ subset นะคะ เพื่อให้ภาพนะคะเล็กลงค่ะ ให้เรานะคะเลือกไปที่ raster นะคะ แล้วก็เลือก subset ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถนะคะปรับกรอบได้นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะดูแค่พื้นที่นะคะที่เฉพาะน้ำท่วมเท่านั้นค่ะ การทำให้ภาพเล็กลงนะคะ เพื่อให้โปรแกรมนะคะเสถียรนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ให้กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะก็จะขึ้นนะคะ subset นะคะ ให้เรานะคะ drop down เลือก band นะคะ จากนั้นนะคะก็เลือกที่ amplitude VV เหมือนเดิมค่ะ เราก็สามารถกากบาทอันที่ 1 ทิ้งไปได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพนะคะที่เราได้ทำการ subset นะคะ เพื่อให้ภาพเล็กลงแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูนะคะ ผล จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรับภาพนะคะ ให้อยู่ในวงโคจรเดียวกันนะคะ ให้เรานะคะเลือกไปที่ Radar นะคะ จากนั้นนะคะเลือก Apply นะคะ Orbit File ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเรานะคะก็จะใช้นะคะรูปของการ subset อันที่2นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีให้ตั้งชื่อนะคะ เรานะคะก็ทำการตั้งชื่อเลยค่ะ ในที่นี้นะคะเราจะชื่อว่า subset C นะคะ แล้วก็ ORB ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะให้เรานะคะเลือกที่จัดเก็บค่ะ ค่ะ เมื่อเลือกที่จัดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็ทำการติ๊กถูกค่ะ จากนั้นนะคะก็กดรันเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพนะคะที่เราได้ทำการ เรดาร์นะคะ Orbit File นะคะ หรือทำภาพนะคะให้อยู่วงโคจรเดียวกันค่ะ นะคะ เราก็จะทำการนะคะ Calibrate นะคะ ปรับค่าให้ถูกต้องค่ะ ให้เรานะคะไปที่เรดาร์ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกนะคะ Radiometric ค่ะ เลือก Calibrate ค่ะ ชื่อไฟล์นะคะ เราก็ไม่ต้องทำการตั้งแล้วนะคะ ที่จัดเก็บก็เลือกที่จัดเก็บค่ะ จากนั้นนะคะไปที่พารามิเตอร์นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเลือกทั้ง VH แล้วและ VV เลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อทำการเลือกแล้วนะคะ ก็ให้เรากดรันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อรันเสร็จแล้วนะคะ ภาพก็จะปรากฏนะคะ ให้เรากดปิดตัวนี้ไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ drop down ลงมานะคะ ไปที่ band นะคะ อันนี้นะคะก็จะมีนะคะ เห็นว่ามี sigma นะคะ VH แล้วก็ sigma VV นะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะคลิกขวาที่ sigma นะคะ แล้วก็ทำการนะคะเลือกไปที่ Linear นะคะ ทั้ง VH และ VV เลยค่ะ กด Yes ค่ะ ค่ะ ก็จะปรากฏนะคะ sigma นะคะ ที่เป็นนะคะ dB นะคะ หรือ decibel นะคะ ให้เรานะคะเปิดนะคะ ที่ sigma VV นะคะ dB นะคะ ค่ะ เมื่อเรานะคะทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นนะคะภาพนะคะมีความสว่างขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการนะคะ ซูมลงไปในภาพนะคะ เพื่อให้เห็นนะคะในบริเวณพื้นที่น้ำท่วมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการนะคะนำจุดนะคะน้อยออกนะคะ คือสัญญาณรบกวนนะคะนำออกจากภาพค่ะ ให้เรานะคะคลิกไปที่เรดาร์ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกนะคะ สติกเกอร์นะคะ แล้วจากนั้นนะคะเลือกเป็นแบบซิงเกิลค่ะ ชื่อนะคะก็ทำการตั้งชื่อให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่จัดเก็บนะคะ ให้เรานะคะมาเปลี่ยนที่พารามิเตอร์ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะเลือกนะคะให้หมดเลยนะคะ ทั้ง Sigma VH Sigma VV นะคะ แล้วก็ Sigma VHDB Sigma VV DB ค่ะ ค่ะ เมื่อเรานะคะทำการเลือกทั้งหมดแล้วนะคะ ที่ฟิลเตอร์นะคะ ให้เราเปลี่ยนจาก Re Sigma นะคะ เป็น Re เฉยๆค่ะ จากนั้นนะคะไซส์นะคะ เราก็จะปรับเป็น 5x5 นะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการกดรันได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อทำการรันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูภาพนะคะที่เราได้กันค่ะ เลือกไปที่แบนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะดูภาพนะคะที่ Sigma VV นะคะ DB ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการเปิดภาพนะคะเทียบกันนะคะ ระหว่างนะคะ ภาพที่เราได้ทำจุดน้อยแล้วกับภาพที่ยังไม่ได้ทำจุดน้อยค่ะ เราก็จะเลือกนะคะพื้นที่ที่เป็นน้ำท่วมค่ะ เมื่อซูมลงไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ภาพนะคะที่ยังไม่ได้เอานะคะจุดน้อยนะคะ หรือสัญญาณรบกวนออกนะคะ ก็จะเห็นเป็นจุดขาวๆนะคะ ส่วนภาพนะคะที่เราปรับจุดน้อยแล้วนะคะ ก็จะจุดขาวนะคะน้อยลงนะคะ แล้วก็จะดูชัดขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะลองนะคะทำการผสมสีกันนะคะ ให้เรานะคะคลิกไปที่ของ Subset นะคะ สติกเกอร์นะคะ จากนั้นนะคะเลือกไปที่ Windows นะคะ เลือก Open นะคะ RGB Image Window ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการผสมสีนะคะ เราก็จะให้ Green นะคะเป็นของนะคะ Sigma นะคะ VVDB ค่ะ ขออภัยค่ะ Red ค่ะ จากนั้นนะคะ Green นะคะก็จะเป็น Sigma นะคะ VH ค่ะ Blue นะคะก็จะเป็น Sigma VV ค่ะ จากนั้นนะคะก็กดโอเคได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรานะคะทำการผสมสีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำนะคะให้เรานะคะเห็นนะคะพื้นที่น้ำท่วมนะคะได้ชัดยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการปิดได้เลยค่ะ เราก็จะมาทำนะคะ การนะคะทำค่า noise นะคะอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เรานะคะไปที่เรดาร์นะคะ จากนั้นนะคะ Radiometric นะคะ ให้เลือกเป็น S1 นะคะ noise นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกนะคะ ของนะคะ Subset นะคะ Speaker Noise ค่ะ ต่อไปนะคะ พารามิเตอร์นะคะ เราก็จะเลือกทั้ง VH แล้วก็ VV เลยค่ะ จากนั้นนะคะกดรันได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อรันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะปรากฏนะคะ อันที่ 6 ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกไปที่ band นะคะ ก็จะเห็นว่ามีแค่ sigma นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการคลิกขวานะคะ เลือกที่ linear นะคะ เหมือนเดิมค่ะ กด yes ค่ะ ทำทั้งสองอันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนะคะ เปิดภาพนะคะ sigma นะคะ VVDB ดูค่ะ ค่ะ เมื่อเราดูภาพแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าภาพนะคะมีจุดน้อยลงนะคะ แล้วก็มีความชัดมากขึ้นค่ะ